สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เมษายน 2025 นะครับ <coughs> คลิปนี้จะถูกปล่อยขึ้นในเที่ยงคืนเช้าวัน หรือว่าเที่ยงคืนดึกๆของวันที่ 29 นะครับ ก็มาสรุปผล 5 นัดล่าสุด ของ The Winner หรือใครไปสู่แชมป์ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยโรงเรียนลิเวอร์พูลนะครับหงแดงคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วก็แต้มมันขาดนะครับจะ รับถ้วยอีกทีใน วันขึ้นต่อวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคมก็คือเดือนหน้านะครับ ก็จะได้ฉลองแชมป์กันที่แอนฟิลด์นะครับของเหล่าเดอะค็อปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุป โฟกัส 5 นัดที่เหลือ 6 นัดที่เหลือล่าสุดเลยครับว่า อาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่จะไปพบใครบ้างแล้วก็ ก็คือคลิปนี้ก็จะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอาให้จบนะครับว่างั้นเถอะเอาให้จบตามแล้วก็ตามให้จบว่างั้นนะครับถึงแม้ว่าแต้มลิเวอร์พูลจะขาดไปแล้ว คว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการเลยครับแต้มนี้หนีห่างอย่างเป็นทางการเลยแล้วก็จะ รับถ้วยในวันอาทิตย์ที่ 25 ตอน 4 ทุ่มแล้วก็ฉลอง กันในวันที่ 27 นะครับ 27 นะครับในเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ก็รถแห่ก็สตาร์ทเรียบร้อยละ ก็สรุปดังนี้นะครับเมื่อคืนนี้ วันที่ 27 นะครับลิเวอร์พูลถล่มสเปอร์ไป5-1 แบบสเปอร์เปิดหน้าแรกจะไม่มีทางสู้เลย ต่างจากทีมก่อนๆหน้านี้ที่เจอลิเวอร์พูลอย่างเช่นเลสเตอร์อย่างเงี้ย รับ2ชั้นอย่างเงี้ยหรือฟูลแลมรับ2ชั้นแล้วก็รอสวนอะไรประมาณนี้ก็สำเร็จนะครับอย่างเลสเตอร์อย่างเงี้ยก็ไม่โดนหนักกว่าลิเวอร์พูลจะยิงประตูได้ก็ เทนยิงได้ในนาทีที่80กว่าเกือบจะ90อะไรประมาณนี้ หรือเวสต์แฮมนะฮะเวสต์แฮมนะครับซึ่งเกือบเอาชนะลิเวอร์พูลได้ครับ แต่ลิเวอร์พูลก็กลับมาได้ใน ลูกช่วงท้ายๆหลังจากโดนตีเสมอแล้วก็ฟานไดก็มงประตูชัยในนาทีที่89หรืออย่างไรนี่แหละครับประมาณนี้ นั่นคือรับลึกนะครับลิเวอร์พูลจะต้องแก้ไขในฤดูกาลหน้านะรับลึกแต่ถ้าว่าเปิดหน้าแรกแบบอังเก้อย่างเงี้ยก็จะโดนอย่างเงี้ยนะครับ 5-1 อย่างเงี้ย เนื่องจากก็ปล่อยมาอย่างเงี้ยถ้าสเปอร์ยิงไม่ได้เนี่ย การสวนกลับของลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีอย่างน้อย หนึ่งคนให้เป็นตัวรุกก็เห็นก็โซบอสไลน์ครับ จ่ายให้ซาร่าเข้าไปยิงลูกที่4ประมาณนี้ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นถ้าเปิดนะครับหลังสเปอร์ก็จะเหลือน้อยเมื่อเหลือน้อยอย่างเงี้ยก็ การลำเลียงบอลมันก็จะง่ายขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นในประมาณนี้นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลถล่มสเปอร์ไป5-1ไร้ทางสู้เลยถึงแม้ว่าจะยิงนำไปก่อนเถอะ โซโลกี้นะครับมง ลูกเตะมุม นำไปก่อน1-0แล้วหลังจากนั้นก็เป็นเกมของลิเวอร์พูล one way อยู่ทางเดียวเลยอย่างเงี้ย แทบจะไม่ได้บุกขึ้นมาเลยครับสเปอร์บุกขึ้นมาก็เนืองๆอะไรประมาณนี้ครับ ในนัดที่เหลือนะครับในนัดที่เหลือเนี่ยในวันอาทิตย์นี้เอาวันเสาร์ก่อนนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับไม่มีอะไรครับคู่นี้บอร์นมัธก็ต้อง รักษาพื้นที่ตัวเองให้ได้ครับเพื่อเข้าสู่ฟุตบอลยูฟ่านะครับ เมื่อคืนเนี่ยเกือบน็อกแมนเชสเตอร์ได้นะครับเกือบน็อกปีศาจแดงได้1-0แต่ว่าโดนตีเสมอในช่วงท้ายๆนะครับ ก็ทำให้งานของบอร์นมัธเนี่ยลำบากขึ้นใน แย่งตั๋วยูฟ่า ถ้วยยูฟ่านะครับถ้วยยุโรปนะครับ ก็จะไปเยือนอาร์เซนอลก็ยิ่งยากขึ้นนะครับในโปรแกรมที่เหลือของบอร์นมัธนี่หนักหนักเอาการเช่นกัน ส่วนลิเวอร์พูลนะจะไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ส่งนักเตะระดับ จูเนียร์จะไปซีเนียร์หน่อยลงไปอย่างครบถ้วนอย่างซาร่าอย่างนี้ก็ไม่ต้องเอาไปลงให้น้องเขาพักได้แล้วอย่าง ฟานไดนี่ก็ไม่รู้จะไปลงไปทำไมครับก็เตรียมตัวไปเล่นทีมชาติในฟีฟ่าเดย์ในเดือนมิถุนายนหรือจะลงก็แล้วแต่นะครับถ้าจะสร้างสถิติอะไรก็ว่ากันไป แต่ต้องระมัดระวังตัวเจ็บนะครับแต่ว่า ในศึกแห่งศักดิ์ศรี ว่าสมเหมือนความเป็นแชมป์ก็นี่แหละครับ ชุดใหญ่จะต้องลงครับในวันอาทิตย์ที่11ก็อีก2อาทิตย์นะครับ11พฤษภาคม 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยเจอกับอาร์เซนอลนะครับที่แอนฟิลด์นะครับเนี่ยต้องเต็มที่หน่อยต้องเต็มที่หน่อยนะครับนัดที่36นะครับ 4 ทุ่มครึ่ง และไปวันที่18นะครับ ไปวันที่18เนี่ยจะเตะพร้อมกันเลยครับตามตารางนี้ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะครับไบรตันเจ้านกนางนวลนะครับจะต้อนรับการมาเยือน ลิเวอร์พูลนะครับเปิดเอเม็กซ์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงนะครับ ก็ไม่มีอะไรเอาจูเนียร์ลงไปนะครับเอาจูเนียร์ลงไปถึงซีเนียร์ลงไปนะครับ ไปสัมผัสกับเกมเยือนอีกแล้วคล้ายๆกับไปเยือนเชลซีนี่ไม่ต้องอะไรมากนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลจะต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับแชมป์คาราบาวครับและขึ้นสู่อันดับ3นะครับนิวคาสเซิลเนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับก็อาร์เซนอลก็น่าจะรักษาทรง ใน UCL ในฤดูกาลหน้านะครับ ถึงตอนนั้นเราก็รู้แล้วว่าอาร์เซนอลจะได้ไปต่อหรือไม่นะครับกับ UCL ถ้วย UCL นะครับที่พบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่ง อยากให้อาร์เตต้าได้ในมุมมองของแอดมินนะครับอยากให้น้องเขาทำทีมได้แชมป์บ้างอะไรประมาณนี้ซึ่ง3ฤดูกาลติดเนี่ยได้รองแชมป์ โดนล้อว่าเฝ้าถ้วยตลอดเลยอะไรประมาณนี้จริงๆก็ประมาณนั้นแหละ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ และปิดท้ายรายการนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะพบกับคริสตัลพาเลซนี่ต้องเต็มสนามเลยครับจะฟังเพลงแบบเมื่อคืนนะครับ You Will Never Walk Alone ที่ไพเราะที่สุดในโลกเลยครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 เวลา 4 ทุ่มนะครับ นัดที่ 38 จะเตะพร้อมกันทุกสนามเลยครับ อาร์เซนอลก็จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งไม่มีอะไรแล้ว ดังนั้น ก็จะไปว่ากันอีกทีวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับผม แล้วก็จะพักลีกทีเนี้ย หลังจากนั้นก็จะพักลีก จบฤดูกาลแล้วก็พักลีก นักเตะก็จะกลับไปสู่ ทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าโมซาลาห์เนี่ยจะเล่นให้กับ อียิปต์หรือไม่อะไรเป็นข่าวว่าจะไม่ไปเตะ เนื่องจากทางอียิปต์ให้พักอะไรก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้ ส่วนฟานไดก็ต้องไปช่วยเนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่งผลงานกำลังเรียกว่าอะไร คัดฟุตบอลโลกนะครับ แต่ยังไม่มีโปรแกรมของเนเธอร์แลนด์หรือว่ามีแล้วเดี๋ยวแอดมินมีอีก คลิปหนึ่งนะครับ แต่คลิปนั้นแอดมินลงไปเมื่อต้นอาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวจะลงอีกครั้งหนึ่ง ฟุตบอลฟีฟ่าเดย์โซนยุโรปรอบคัดเลือกนะครับ อย่าง โซวัสไลน์ก็จะไปเตรียมตัวลงกับฮังการีอะไรประมาณนี้แหละ ส่วนดีแอดเนี่ยก็จะไปช่วยกับโคลัมเบีย ซึ่งลุ้นจะไปเพย์ออฟหรือเปล่าอะไรจากตกจากที่ 2 ลงมา ส่วนแมคคาลิสเตอร์นี่ไม่ กับอาร์เจนตินาเนี่ยถ้าจะไม่ต้องลุ้นแล้วเพราะว่าเข้าสู่รอบ สุดท้ายฟุตบอลโลกแล้ว ดังนั้นทุกๆคนก็จะกลับไปสู่ทีมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ยินดีกับเราเดอะคอปรวมทั้งตัวแอดมินด้วยครับ ท่านประสบผลสำเร็จแล้วก็เชียร์กันมานี่คือความผูกพันนะครับความผูกพันทางด้านฟุตบอลครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับ สวัสดีครับ